หนูดี หนูดีมาเล่นในบ้านรอก่อนมา เดี๋ยวจะไปร้านค้านะรอไหมล่ะจะซื้อขนมมาฝาก ไหมเอ๊ะ อย่าเอาคอมาขวางหนูดี ประตูอยู่ทางนู้นอู้เราดูอยู่ใกล้ล้อมาก <laughs> นี่หนูดี รบกวนขยับออกหน่อยค่ะ เฮ้ย โดนเขาแล้ว โดนเขาแล้ว เอา เอา ว่างั้น
เหมือนฮิปโป
ว่างั้น
นี่ป๊อกมันจ้องอยู่ด้วย
จ้องอยู่อะดิ
ตายออก
มาเร็ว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 มันสายแล้ว
ลูกแล้วนมมันแหลม
มันไม่ได้มีเฮ้ย มันมีลูกกระเป๋าทำไมนมแหลม
กำลังจะมีลูก
ไปเถอะป้ามันสายแล้ว
ไป
เธอนั่นแหละ ให้มันอยู่ไปก่อนมันจะรอกินขนมเนี่ย ป๊อกอย่าทำน้องนะดูแลน้องก่อน บอกให้ดูแลน้องก่อน ป๊อกกลัวรถ รอดูรอดูหนูดีฟรอดูนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไป ดีดี ดีไปละ แจ็คไปไล่หนูดีมาดีแม่ไปร้านค้าก่อน รอชะเง้อ โอ้ยดีใจ ดีใจกลับมาแล้วดีใจ โอ้ยคุณบุ้งกี โอ้ยคุณบุ้งกี ป๊อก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  ทำน้องทำไม ฮะ เล่นกับเขาไม่เป็นอย่าทำน้องน้องจะเจ็บ น้องก็ลุกลิกลุกลิกจริงๆป๊อก น่ะไม่ใช่ว่า ซ่อนละ ป๊อก ข้าวนี่จะกินไหมเข้าบ้านเลย ไป บุ้งกีไปเห็นอะไรอีกล่ะ นั่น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  น้องนี่ก็ใช่ย่อยนะ แต่อย่าไปยั่วเขาสิ ทำกับข้าวกินดีกว่า ป๊อกทำกับข้าวกินดีกว่า ไปพี่บุ้งกี๋เข้าแล้วป๊อกไป ไอ้แต๊กไปต่อ แต๊ก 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 ฮัจุวัจุ โอ๊ยโอ๊ยป๊อกเหยียบเท้า ไอ้ป๊อกไปแล้ว แม่มาเอาไปหน่อย